ปีพาดหยุด
นะครับ
ครับพี่
ผม
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
มาขอพบกับคนจัดนะครับ
ผมเป็นคนจัดครับพี่
คือผมอะ จะขออนุญาตดูใบ ขอดูใบอนุญาตการแสดงครับเพราะว่าตอนนี้ช่วงเนี้ย สถานการณ์โควิดก็รู้อยู่แล้วอะครับ มีการขออนุญาตหรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นขออนุญาตกับอำเภอหรือสาธารณสุข เดี๋ยวแป๊บนึง
ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ขออนุญาตจะถ่ายนะครับขออนุญาตจะถ่ายนะครับแป๊บหนึ่งครับขออนุญาตจะถ่ายนะครับ หยุดไม่เอาหันไปทางอื่นทางอื่น เฮ้ยอินัตตี้อยู่ไหนวะ อินัตตี้มานี่ดิ ไปขออนุญาต อันนี้ก่อนดิเพื่อน
แม่อยู่ไหนอะแม่อะ แม่
ครับให้นัตตี้มาคุยเนี่ย
อันนี้ มาจาก
คือผมมาจากทีมของอสมนะครับก็ตามนายสั่งอ่ะก็คือมีงานเนี่ยเราจะต้องออกมา survey
ครับ
ครับผมในส่วนของตัวนี้นะเพราะว่าหนึ่งอ่ะคือความปลอดภัยของ ผู้แสดงสองผู้เข้ารับชม ถูกไหมครับก็ต้องมีการเว้นระยะห่างถามว่าอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราคุยกันตรงๆเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็การวัดไข้ การคัดกรอง นะครับนะก็ต้องมีอสมนะครับก็ต้องทำการขออนุญาตกันนะ เพราะเดี๋ยวผมก็ต้องไปฝั่งนู้นเหมือนกัน
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ครับ
นัตตี้มานี่ก่อน
ไม่
จุ
ได้อันนี้
ดมึงให้ใครไปขอ
ก็แม่ คือไปขอกับทางผู้ใหญ่ไง
แล้ว
เขาก็บอกว่า ให้จัดหาเว้นระยะห่าง
ไม่แล้วมันมีใบมีอะไรมาหรือเปล่าจริงๆมันต้องมีเอกสาร
เอกสารนะเพื่อน
คือโดยปกติ
มีอะไร
ว่าเขาต้องการเอกสาร
ถ้าเกิดจัดแบบเนี้ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีอสมเข้ามาหรือไม่ก็ขออนุญาตกับสาธารณสุข ถูกไหมครับเพราะตอนนี้โควิดอ่ะเราก็รู้กันอยู่ว่าสถานการณ์แบบเนี้ยคือผมมาเนี่ยผมบอกตรงว่าผมมาตามนาย
ครับ
ถ้านายไม่สั่ง ผมก็คงลงมาไม่ได้ ผมเป็น
ใช่
แค่ตัวเล็กๆ
ไม่ก็เห็นนัตตี้บอกว่าขออนุญาตขออะไรแล้วเราเพื่อนได้ขอจริงเปล่า
จะบอกว่าอย่างกับผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
อ่า
อยู่กับมหาดไทยถูกไหมครับ
ครับ
แล้วถามว่าสาธารณสุขอยู่กับโลกถูกไหม
ใช่
ใครจะคุมดีกว่ากัน
ใช่ใช่มันไม่มันคนละไอ้นี่กันเพื่อนจริงๆมันต้องมีใบมีอะไรได้ไปขอมาจริงๆเปล่าหรือเปล่า
ก็ขอกับผู้ใหญ่ไงก็วันนี้ก็ไปเอาโต๊ะกับผู้ใหญ่มา
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมขอคุยกับเพื่อนแป๊บนึงแป๊บ
ครับผม
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนัตตี้อยู่กับ
ไม่ครับ
แป๊บนึงนะครับพี่
มึงให้ใครไปขอให้
ก็แม่โทรไปคุยก็ไปคุยกับผู้ใหญ่มาวันนี้กับพี่ไก่ไง
เออ
ลองคุย ไหม
หืม อืมก็เขาไม่มา
อ้าวทำไมไม่มา
ก็ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าไม่เป็นไร
โอ้ยเฮียมึงคุยผู้ใหญ่บ้านไม่ได้มึงคุยนายอำเภอไอ้เฮีย
มันไม่ได้เออ
มึง เดี๋ยวกูขอเขาสัก5,000สัก10,000เผื่อนะเผื่อมึงไหวเท่าไหร่ มึงไหวเท่าไหร่ เดี๋ยวสัก10,000นะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างนี้นะเพื่อน
พ่อไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวผมไม่เป็นไร
ถ้าเกิดว่าโดนปรับอะโดนหลายเลยอะ
คือ
นี่
ที่เมื่อวันที่ผมเล่นที่จังหวัดอ่างทองอะครับ ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่า ทางกระทรวงหรือทางอะไรพวกนี้ก็คือตอนนี้มันก็มีการเว้นระยะห่างนะฮะแต่ว่า ในส่วนของตรงนั้นคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมตรงนั้นเล่นได้แล้วตรงนี้ทำไมถึงเล่นไม่ได้
จะบอกว่าตอนนี้อำนาจการตัดสินใจอยู่แต่ผู้ว่าแต่ละจังหวัด
ครับ
ครับผม
อ๋อนั่นหมายความว่านี่มันคือที่อยุธยา
คือพื้นที่แต่ละพื้นที่ใช่ครับอันนี้คุณเล่นในอ่างทองแต่นี่คุณเล่นในอยุธยาก็ต้องขึ้นอำนาจอยู่กับผู้ว่าอยุธยาถูกไหมครับ
เอางี้สุดท้ายแล้วเราจะถ้าเกิดเราจะเล่นในเวลาเนี้ยครับเราต้องทำยังไงไปเสียค่าปรับ
ถูกต้อง
ที่โรงพัก
ครับ
หรือว่าผมจะต้องทำยังไงในเวลาเนี้ยคือเวลาเนี้ยทุกคนเขาก็มารอกันทั้งหมด
ก็คือคุณก็ต้องไปนั่นกับโรงพักเพราะว่าอย่างน้อยก็ตอนนี้ถ้าว่าผมเป็นโจทก์
ครับ
ถูกไหมครับยื่นฟ้อง ถูกไหม มันก็ต้องไปตามเนี้ยครับ
แล้ว พี่พอจะรู้ไหมว่าถ้าเกิดเราไปเสียค่าปรับอย่างเงี้ยมันจะต้องเสียเท่าไหร่ยังไง
ต้องคุยกับนายแล้วล่ะถ้างั้นต้องคุยกับนายอย่างเดียวเลย เพราะถ้าเกิดนายผมไม่ยอมขึ้นมาก็ ต้องหยุดอะครับเพราะว่าอย่างต้องเข้าใจผมนะว่า
หลายหลายแพงแพงมาก
ผมแค่ผู้ปฏิบัติงาน ผมไม่มีอำนาจที่จะตัดสินใจถูกไหมครับ
ปกติเขาจะยังไงครับพี่เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดผมก็ไม่ได้อยากให้หยุดเพราะว่าทุกคนในการรวมตัวมันก็ไม่ได้นั่งชิดกันเหมือนที่แบบเราไปเล่นลิเกทั่วไปครับนี่ก็มีการวัดระยะห่างก็มีการมันก็ครอบคลุมอยู่ครับพี่
อันนี้เดี๋ยว
ผมจะได้แบบผมจะได้เอาเงินมาตรงนี้แล้วก็พี่ขออนุญาตให้พี่ไปจัดแจงให้ผม
ถ้าเกิดคุยเรื่องเงินอ่ะผมไม่สามารถคุยตรงนี้ได้ก็คือต้องเสียค่าปรับอย่างเดียวถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรคุยกับนายดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวพี่ลองโทรคุยกับนายให้หน่อยนะครับพี่ผมขออนุญาตให้พี่แบบผมจะได้แบบเอาเงินตรงนี้ไปเดี๋ยวพอเลิกจากตรงเนี้ยเดี๋ยวผมก็ไปที่สน.แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์อะไรกันตรงนั้นแต่ว่าผมขออนุญาตเล่นตรงนี้ก่อน
ครับผม
อืม
ครับ ไอ้เหี้ยมัน
มันไม่ได้ไงเพื่อนด้วยสถานการณ์แบบนี้ ก็นึกว่าแบบว่าไปขอหรือไปอะไรมาแล้ว
ไอสัตว์กูนึกว่ามึงไปขออำเภอไปขออะไรมาแล้ว
ก็พี่ไก่บอกว่ามีอะไร
เสียชื่อคณะเราด้วยไอ้เหี้ย
อันนี้เออ
กูว่าอย่างน้อยก็คือมีค่าปรับก็มันต้องแม่งต้องมีหมื่นสองหมื่นอะไรเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไว้ข้างหลัง
ถือว่านะ
มึงขอแค่ผู้ใหญ่บ้านไอ้เหี้ยผู้ใหญ่บ้านเขาแค่หมู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน มันต้องอำเภอไอ้เหี้ยอำเภอผักไห่อย่างเงี้ย
อืม
ชะล่าใจไป
สถานการณ์แบบนี้มันไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเคลียร์พ่อไม่ผมเดี๋ยวลอง เคลียร์เลยเคลียร์
คุยสบน่ะไม่มีปัญหาหรอก
เอางี้ดีกว่ามาอินาตี้มานี่
เดี๋ยวพี่เขาไปคุยกันนะ
ไหนคุยนะ
อยู่ไหนลูกเขาอยู่ไหน
เนี่ยพี่ก็อยู่นะ
คณะเรามันโดนขึ้น list มาพี่นายโดนโควิด
ที่นายก็เรียก20,000
สัก10,000ได้ไหมครับพี่เพราะว่า
ผมก็ไม่ทราบนะตรงนี้ว่านายเขาแย้งมันอย่างนี้แล้วอ่ะ เขามาขนาดนี้แล้วอ่ะเขาบอกว่าถ้าไม่งั้นก็ต้องให้เจ้าที่มารับตัวไปครับ เขายืนยันเลย เขาว่าอย่างเงี้ย เพราะนายเขายืนยันคำนี้เลย
ถ้าเล่นต่อล่ะหมายถึงว่าถ้าเล่นต่อแต่ว่าตอนนี้เลย
ถ้าเสียค่าปรับก็ได้เล่นต่อครับ
ใช่
ตามนั้น
ไงเพื่อน เดี๋ยวกูช่วยครึ่งนึงกัน
เจ้า ไม่คุ้ม
ก็บอกแล้วมัน
มันก็ต้องช่วยไอ้เหี้ยไม่งั้นมันก็เสียชื่อเสียงเรามึงจะเอาไงคณะมันก็พวกเราทั้งนั้นนะเพื่อนมึงเอาไง
อืม
จะเล่นเปล่าถ้าเกิดไม่เล่นก็เราก็เลิกตรงนี้ก็ไม่ต้องเสียตังค์ ถ้าเกิดจะเล่นแม่งมันก็ต้องจ่ายเพราะว่าเราละเมิดเขาไง
เพราะถ้าเป็นงั้นก็นายบอกว่าต้องให้เจ้าที่เข้ามารับอะครับ
อืม ถ้าไม่เล่นก็เลิกเพื่อน
ก็ต้องเลิกนะ
ฮะ
ก็ต้องเลิกแล้ว
พี่มาจากไหนครับพี่หมายถึงเอาจริงๆแบบในส่วนภาคงานของพี่ครับ
ผมอยู่ในส่วนของอสมนี่ครับ
อสมไหนพี่
อสมทครับเพราะผมเป็น
อ๋อช่องเก้าเหรอ
ใช่ครับผมเป็นแฟนคลับของ
อ๋อช่องเก้าอ๋ออ๋อ
สอนเทพบุตร
อ๋อเยี่ย มาจากอสมท อ๋อมาจากอสมท เขาเป็นแฟนคลับเราเพื่อน ยังเป็นแฟนคลับเรา มึงเห็นไหมนะเขาเป็นแฟนคลับเรา
อะไร อีดอกกูโดนทุกปีเลยกูไม่เข็ดนะ
อสมท พี่เขามาช่องเก้าเขามาทำข่าวเราไอ้ยิบหายเอ้ย โอ้ยขอบคุณมากครับพี่ ครับ ขอบคุณมากเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย นี่เขามาจากอสมทครับ ไปอาสามูลนิธิ วันเกิดมือเซอร์ไพรส์
เข้าเหมือนกัน ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณแม่ๆที่สละเวลา มานั่งเชียร์นั่ง
เป็นไงครับเค้กอร่อยไหม
ร้อยศพร้อยศพ โค ผมยังร้องได้อยู่ ทำชิงชัง อย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะเดินเวทีไอ้เหี้ย ดังก็มี